สวัสดีครับผมมาต่ออัลติสอีกสักหนึ่งคันนะครับในกลุ่มรถที่ราคาประหยัดนะครับราคาไม่ข้าม สามแสน นะครับ ปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุด หก จี นะครับรุ่นก่อน Minor Change นะครับผมคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจบสดราคานี้เลยนะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า นะครับผม ดูฝาหน้าก่อนนะฝาหน้าฝาเดิมๆนะฝาเดิมหน้าเดิมนะ น็อตยังสวยอยู่นะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับผม แก้มเกิมยังสวยอยู่นะ ดูคานหน่อย เม็ดอาร์คยังสวยอยู่นะครับเลขสามคมๆนะครับ เนี่ยดูคานนะครับเห็นไหมครับจะมี ตัวปั๊มอยู่นะครับตัวเลขนะครับ อยู่สวยงามครับคานเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับผมคันนี้สวย นะครับผม เดี๋ยวปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ มา เป็นรุ่นก่อนที่จะ minor change นะครับสำหรับตัวนี้ มา ดูด้านหน้าชัดๆนะครับผม สติกเกอร์ด้านข้างนี้ก็แกะออกให้นะครับรอยตรงนี้แซมเก็บงานให้นะครับรอยที่มันมีรอยนี่อ่ะ เก็บงานให้นะ มาดูภายในกันหน่อย ภายในจะเป็นสีออกสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับหม่นๆปีสิบหกครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมในส่วนของตัววิทยุแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี เกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้ แอร์แบ็กคู่นะครับ ตัวนี้ มาดูภายในเลขไมล์กันนิดนึงนะครับผม คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับผม ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับราคาเงินสดก็ราคานี้เลยนะครับผมจบสด ฟรีโอนให้ด้วย นะ มาดูด้านล้ออะไหล่นิดนึงอ่า ล้ออะไหล่ยังไม่แตะพื้นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับดู สติ๊กอ่าสียังติดอยู่เลยครับนี่ ซีลเดิมๆครับท้ายเดิมๆนะครับสวยงามครับคันนี้ ตัวเม็ดอาร์คอยู่น็อตฝากระโปรงท้ายไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะสวยงาม นะครับ แต่แต่ว่าคันนี้มีการทำสีที่กันชนท้ายมานะครับผมแซมบอกหมดนะครับแจ้งหมดนะครับผม ยางตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับผม ก็เป็นรถที่แนะนำอีกคันหนึ่งนะครับที่ราคาไม่ข้าม สามแสน สองเก้าเก้า จบเลยนะครับผม ปี สิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะ สนใจยังไงก็โทรหาแซมนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ครับผม คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีนะครับผม